นี่พี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว โอ้ เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง โอ้ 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 สบายดีทุกคน สวัสดีทุกคนเนาะ คลิปนี้เฮาก็สิพาทุกคนมาเปิดเมนูคือเก่า แต่ว่าคลิปนี้เฮาสิพาทุกคนมากินแก้มหมูพี่น้อง พอดีไปซื้อแก้มหมูมา ได้แก้มหมูมาย่างมื้อนี้ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดให้มันเป็นหั่นๆ บางๆ ซะก่อน การหมักเฮาก็บ่มีหยังหลาย ส่วนผสมก็มีกระเทียม ตำกระเทียม แล้วก็พริกไทย แล้วก็รากผักชีพี่น้อง ตำมุ่นๆ ใส่กันเลย ทั้งเปลือกทั้งหยังไปเลย ตำกระเทียม ใส่ไปเลย ใส่รสดีไปอีก นี่ เฮาสิใส่น้ำปลาร้าไปพี่น้อง น้ำปลาแดก หมักหมูน้ำปลาร้า ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บอีหลี มันบ่เหม็นเลย บ่เหม็นกลิ่นปลาร้าเลยนี่ นี่ นี่ ใส่แล้วก็ขยำแบบนี้เลย มันสินัวเข้ากันเลยพี่น้องเอ้ย หมูหมักน้ำปลาร้า พร้อมย่างเลยบาดนี้ เดี๋ยวฟ้าวย่างพี่น้อง เดี๋ยวมันสิค่ำ เดี๋ยวแสงมันสิเบิดเนี่ย มือหนึ่งจับกล้อง มือหนึ่งย่าง นี่ โอ้ย มันเต็มเตาเลยพี่น้องเอ้ย ย่างเทื่อละหน่อย เทื่อละสามชิ้นก็พอ เอา นี่ โอ้ แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ใกล้สิสุกแล้ว โอ้ เบิ่ง เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง โอ้ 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 นี่สุกแล้วฮะ สีมันสีดำๆ นิดหนึ่งพี่น้อง <laughs> สุกโพด ย่านแต่มันบ่สุกไง มันก็เลยดำ แต่ว่าแซ่บคือเก่าแหละพี่น้อง อ่ะ นี่เฮาสิซอย โอ้ นี่ โอเค มาเลยทุกคน นี่เรียบร้อย กินได้ ข้าวเหนียวเฮาวางไว้นี่เนาะ ผักเฮาก็สิมีผักกาดหิน แล้วก็ต้นหอมผักชีพี่น้อง แล้วก็หมากนาว หมากนาวนี่สิเอามาบีบโรยอีกเทื่อหนึ่ง แล้วแต่มักดอกว่าแจ่วเฮา โอเค กินได้เลยพี่น้อง โอ้ย ข้าวเหนียว ลองดู กินกับน้องมื้อนี้ แต่ว่าเพิ่นบ่อยากออกกล้อง <coughs> เบิ่งพี่น้อง มันก็อาจสิฮกๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮาย้ายของมาเด้ บ่มีบ่อนไว้ก็วางๆ ไว้ก่อน <laughs> ช่างเพิ่นมาต่อเติมบ้าน มันบ่มีบ่อนไว้ของ วางไว้ก่อนชั่วคราว แซ่บเด้อพี่น้อง บ่มีกลิ่นปลา บ่มีกลิ่นปลาแดกเลย กลิ่นปลาร้าบ่มีเลย นัวนัว คัก บีบบักนาวโฮยจักบาด มันสิเป็นแนวใด โอเคอยู่นะพี่น้อง เอาบักนาวโฮยก็แซ่บอยู่ แต่ว่าอย่าโฮยหลายมันสิเปรี้ยว แจ่ว บ่เผ็ดปานใดแจ่วเนี่ย คันเป็นแจ่วพริกดิบนี่ว่าสุดยอดแล้ว สมชื่อผักกาดหิน ขึ้นดังตวดๆ เลยพี่น้องเอ้ย ย่างแก้มหมู ข้าวแลงพี่น้องเอ้ย มืดละ ฟ้าวเฮ็ด ย่านยุงลายข้างนอก โอ้ย เข้าหลุดมือ คุยแจ่วพี่น้อง คุยโลดแจ่ว คือบ่ลองเบิ่งผักกาดหิน กินคักขนาดเลย บ้า แจ่วนี่ซอยใบมะกรูดใส่นำเนี่ย มันสิหอมพี่น้องเอ้ย ซอยใบมะกรูดใส่ ปะ ว่าแต่มันบ่เผ็ดพี่น้อง เผ็ดอยู่ โอ้ แซ่บแฮง นึ่งหลายเติบจนสิเบิดพี่น้องเอ้ย อ้าว อย่าเลยหมอนี่ น้องอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย อิ่มคือกันแหละพี่น้องเอ้ย อิ่มพี่น้อง โอเคเนาะ ซั่นเฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบบุญขอบคุณเด้อที่เข้ามาเบิ่งช่องของเฮาพี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้า